เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็คุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้ง ยังไงก็ช่วงปีใหม่นี้ เปิดงานมาบางคนกลับเข้ามาทำงานก็ยังคิดถึงบ้านอยู่ก็อยากให้นึกถึงหน้าที่นะครับเรา มาทำงานเพื่อหาเงิน เพื่อมาจุนเจือครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ตั้งใจทำงานวันหนึ่งจะเป็นโอกาสของเรา คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ต้องใช้คำว่าครูโด่งอยากได้มากๆเลยนะ สำหรับเหรียญนี้นะครับใครมีเหรียญนี้นะครับนี่เหรียญนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นี่ใครมีเหรียญนี้แล้วเป็นแบบที่ครูโด่งกำลังจะอธิบายนะครับติดต่อมาที่นี่นะครับผม Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin หรือมาที่ นี่ครับผมโด่ง SC 2375ซึ่งเป็น LINE ID ก็ยืนยันมีแบบที่เราต้องการเรารับซื้อจริงแน่นอน นี่นะครับผมหรือว่าใครมีแล้วก็ยังไม่อยากขายก็ไม่ว่ากันนะครับเก็บเอาไว้ก็ได้ไม่ซีเรียส เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ25 สตางค์ตาแผ่นดินนะครับนี่เหรียญ25 สตางค์ตาแผ่นดินนี่หลายๆคนก็อาจจะ ไม่ทราบ ว่ามีราคา นะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ผ่านการใช้แบบนี้ก็ต้องบอกว่าผลิตออกมาเยอะนะครับ เหรียญผ่านการใช้แบบนี้ราคายังไม่สูงนะครับแต่ว่าก็มีการซื้อขายกันแบบปะปายแหละ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยเหรียญที่ครูโด่งอยากได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางเหรียญนี้ เหรียญที่ครูโด่งอยากได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับครูโด่งอยากได้เหรียญที่เป็นแบบเนี้ย นี่ครับผมเห็นไหม นี่ อันนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์ที่เป็นปกตินะครับส่วนเหรียญนี้ครูโด่งนำมาเป็นตัวอย่างอยากให้ดูด้านบนเห็นไหมครับนี่ ด้านบนของเหรียญ เห็นไหมครับตรงนี้ก็มีฟันเฟืองนะเห็นไหมถูกปั๊มขึ้นมาขึ้นรูปออกมาเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญตกบล็อกก็คือเหรียญปั๊มไม่ตรง center ก็ได้แล้วแต่ว่าคนจะเรียกเป็นเหรียญตกบล็อกก็ได้คือปั๊มไม่ตรง center ถ้าเกิดปั๊ม center ก็จะลงมาแบบนี้เลยใช่ไหม center อันนี้ปั๊มไม่ตรง center จึงออกมาแบบนี้เหรียญแบบนี้ เป็นเหรียญ error coin ของแท้ ในกลุ่มนักสะสมก็มีการนำมาขายกันนะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูด้านหลังนะ เห็นไหม นี่ครับผมมาดูด้านหลังเหรียญนี้ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม ของครูโด่งมีเหรียญ50 สตางค์ที่เป็นตาแผ่นดิน อยู่แต่เหรียญ25 สตางค์ตาแผ่นดินที่เป็นเหรียญตกบล็อกแบบนี้ครูโด่งไม่มีอย่างที่บอกนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับเพราะฉะนั้นการที่ครูโด่งเก็บสะสมไว้ครูโด่งเลยเก็บเอาไว้แบบหลากหลายประเภทนะครับเหรียญที่ครูโด่งเก็บมาแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ก็มีการซื้อขายกันนะหลายคนไม่ทราบนะครับบางคนมีเหรียญที่เป็นเหรียญแบบนี้อยู่ในมือแล้วไม่ทราบนะครับบางทีคนมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะเก็บเหรียญแบบนี้เอาไว้เยอะๆบางทีไม่ทราบว่ามีราคาของครูโด่งก็รับซื้ออยู่นะครับเนี่ยแบบนี้ก็อยากได้เนี่ยแบบนี้นะครับโดยเฉพาะเหรียญ25 สตางค์แต่ถ้าเกิดเหรียญ50 สตางค์ใครมีและต้องการจำหน่ายก็ทักทายได้นะครับแล้วก็มาคุยมาตกลงมาคุยเรื่องราคากันเนาะแต่ว่าถ้าราคา มันไม่สูงมากครูโด่งก็รับซื้อไว้คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้เลยนำมาให้ดูนะครับของจริงก็ให้ดู ก็ยังยืนยันเรารับซื้อจริงคลิปนี้ EP นี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.